สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะกับการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok2home.com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับผมวันนี้มาในหมวดของเมาส์ครับ ตัวนี้เป็น Oker V82 ดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ วันนี้ผมนำมาให้ดูกัน 2 สีด้วยกันที่วางขายในตลาดนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีขาวนะครับผมดูตัวกล่องด้านหน้าครับผมนี่นะฮะตัวกล่องของทั้ง 2 ตัวจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะบอก DPI นะครับผมว่าสูงสุดเนี่ยของเขาตัวนี้ 82 เนี่ยตัว V82 ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ DPI ส่วนนี้ก็จะเป็นความเร็วนะครับเป็น 500 Hz ก็คือ2 millisecond ตัวนี้เขาจะบอกอย่างนี้นะครับ ตรงนี้คือความเร็วการส่งสัญญาณของเขานะครับ และมาดูในส่วนตรงนี้ก็จะมีนะครับ มีบอกว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ เป็น game chip ตรงนี้แล้วก็บอก DPI นะครับ ตรงนี้ โอเค มาดูในส่วนด้านหลังกันบ้างของทั้งสองกล่องนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีบอกนะครับ ทั้งส่วนภายนอกแล้วก็ภายในว่าของแต่ละตัวเนี่ยมีลักษณะอย่างไร ดูตัวนี้นะครับ ดูส่วนตรงนี้จะเป็นรายละเอียดลึกๆของทั้งสองตัวเลยนะครับ ชัดเจนนะฮะ มีไฟ RGB backlight นะครับ ผมกดได้สูงสุด 50 ล้านครั้ง แล้วก็ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดลึกๆนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นรายละเอียดนะครับ USB ความเร็วต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดหรืออะไรต่างๆ ก็จะบอกนะครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นภาพนะครับ ส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าว่าลักษณะสินค้าจะเป็นอย่างไรเชิญครับ แกะให้ดูกันสดๆเลยตรงนี้นะ ว้าว สวยมากเลย อันนี้เป็นสีดำ สีดำนะครับ มีแผ่นตั้งมาโครให้ด้วย สำหรับตัวนี้นะฮะ ว้าว สีขาวสวยเลย เงา นะฮะ ของสีขาว เย้ มาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในส่วนของตัวสินค้ากันแล้ว ผมเพิ่งแกะกล่องสดๆร้อนๆเมื่อตะกี้นี่เองนะครับ ผมในตัวกล่องมีอะไรมาให้บ้างนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นคู่มือนะครับ ส่วนนี้จะเป็นแผ่นนะครับ แผ่นมาโครนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งมาโครได้ด้วยนะครับ ผมจะเป็นแผ่นนี้สำหรับใครที่จะตั้งสีหรืออะไรต่างๆ สามารถเลือกได้นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะดูเลยครับ ในส่วนนี้จะสำคัญสุดๆเลยนะครับ ก็คือตัวของสินค้าตัวนี้นะครับ มีสีขาวและสีดำให้เลือก อย่างแรกเรามาดูดีไซน์กันก่อนครับ ดีไซน์ดูของตัวสีดำแล้วกันนะฮะ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 6 ปุ่มครับ ผมซ้ายขวา scroll ตัวนี้เป็น 4 แล้วก็ 5 6 ส่วนนี้นะครับ แบ่งสีเป็น 3 โซนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สีเงา ตรงนี้เป็นสีแบบมันๆนะครับ แล้วตรงนี้เป็นสีด้านนะครับ ผมสำหรับตัวสีดำนะฮะ ดูฝั่งขวานะครับ คล้ายกันนะครับนี่นะฮะ ด้านล่างครับ จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้ดีไซน์เขาจะออกแบบมาดูดีพอสมควรเพราะว่ามีไฟ LED สีเป็นสีรุ้งแบบนี้นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ก็ทำให้มีสีสันที่สวยงามสดขึ้น เยอะเลยนะครับสำหรับไฟ RGB ที่เขามีมาให้นะครับผมแล้วก็สามารถตั้งมาโครได้ไม่มีปัญหานะครับในการตั้งก็ในส่วนของมาโครตัวโปรแกรมมาโครก็สามารถตั้งไฟได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถตั้งปุ่มได้ด้วยเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับผมตัวนี้นะครับสามารถกดได้สูงสุดถึง 50 ล้านครั้งนะครับผมปรับ DPI ได้ถึง 3,500 DPI ด้วยกันนะครับผมตัวสีขาวนะครับดูดีไซน์กันบ้างนะครับนี่นะฮะข้างๆครับด้านหน้านะฮะ นี่นะครับดูกันชัดๆนะครับ ข้างๆครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกด้วยนะครับผมนี่ฮะนี่คือรายละเอียดนะครับทั้งหมดของเจ้าตัวนี้นะครับ DPI สามารถปรับได้ทั้งหมด 5 5 6 DPI นะครับ 6 ระดับเลยนะครับผมสามารถตั้งได้แล้วก็ในโปรแกรมมาโครก็จะสามารถตั้งได้ด้วยว่าจะเอาระดับไหนบ้างนะครับ 6 ระดับนี้อยากเอาความเร็วใกล้เคียงกันไหมหรือว่าอยากจะให้ห่างกันอะไรยังไงก็สามารถตั้งได้ในตัวโปรแกรมมาโครเลย วัสดุตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับผมตัวนี้เป็น สายถักนะครับสายถักตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ USB นะครับ USB ตัวนี้เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับดูกันชัดๆเลยในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น USB หัวทองนะครับ 2.0 นะฮะนี่นะครับสายเป็นสายถักนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับย้ำกันอีกนะครับผม ทั้งหมดมีเพียงเท่านี้นะครับผมและสำคัญที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้มีประกันนะครับ1ปีเต็มๆนะครับผมสำหรับเมาส์ตัวนี้ใครที่จะเอาไปใช้ไม่ต้องห่วงนะครับซึ่งต้องดูสาเหตุด้วยว่าคุณจะพลาดเองหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่า คุณไปทำพลาดเองไม่ได้ประกันนะครับผมต้องเกิดจากตัววัตถุโดยตรงนะครับสมมุติแกะกล่องออกมา scroll lock หายอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถ รับประกันได้นะครับ1ปีเต็มๆนะครับผมสำหรับเรื่องของประกันในส่วนนี้ก็ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ ถ้าสงสัยอะไรสามารถแชทเข้ามาคุยกันได้นะครับ ใน Facebook แล้วก็ Line ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้ เช่นเคยนะครับ เข้าไปดูในเว็บ ok2home.com ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยตอนนี้นะครับ เราเพิ่มนะครับช่องทางการชำระเงินนะครับ True Wallet นะครับเพิ่มขึ้นมาให้ทุกคนได้จับจ่ายใช้สอยนะครับในเว็บ ok2home ของเราได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับผมที่ขาดไม่ได้ก็คือส่วนนี้นะครับ อย่าลืมมาชำระเงินในรูปแบบนี้ที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะครับ ผมกด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณมากครับ